เป็นไปได้ไหมคะว่าในอนาคตเนี่ยถ้าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาล จะทำให้แบบราคาหนังสือมันควบคุมให้มันน้อยลงได้ไหม นักเรียนนักศึกษาเข้าถึงได้ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ โดยไม่ต้องตระหนักถึงราคาที่ว่ามันราคาแพงเกินไป
คือแนะนำตรงนี้เลยนะครับเราส่งเสริมเรื่องการเข้าถึงหนังสือเพราะเราเชื่อว่า หนังสือคือการเปิดโลกคือการจินตนาการคือการเดินทางท่องเที่ยวไปสู่โลกกว้างนะครับผมเชื่อว่าอย่างผมเองผมก็ได้รับอิทธิพลจากหนังสือเยอะเป็นตัวตนแบบวันนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็เพราะการอ่านด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นเราสนับสนุนการอ่านที่คณะก้าวหน้าเรามีโครงการอยู่โครงการหนึ่งชื่อว่า ห้องสมุด อ่านเปลี่ยนโลกนะครับห้องสมุดนี้เข้าไปเว็บไซต์คณะก้าวหน้า มีหนังสืออยู่ประมาณ100กว่าปกให้ยืมเท่าไหร่ เรามีประมาณ100กว่าปกพันกว่าเล่มนะครับไม่ต้องเสียตังค์นะครับคุณกดคลิกยืมปุ๊บ หนังสือไปส่งที่บ้านคุณเลยเพื่อส่งเสริมให้คนอ่านหนังสือนะครับ เราอยากทำแบบนี้เมื่อเป็นรัฐ เมื่อเป็นรัฐบาลเราอยากให้ห้องสมุดทั่วประเทศมีห้องสมุดออนไลน์ที่ใหญ่มีหนังสือทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษตั้งแต่วิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์ไปแบล็คโฮลไปควอนตัมฟิสิกส์จนไปถึงนิยายซีรีส์ Y ซีรีส์ X อยากให้มันมีทุกประเภทเลยนะครับ ที่คนเข้ายืมได้ วันนี้คนยืมทุกวันมีคนเข้ามายืมหนังสือในห้องสมุดออนไลน์ของเราทุกวันนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราทำระบบดีๆเนี่ยคือต้องบอกจริงหนังสือมันแพงจริงในประเทศที่คุณต้องทำงาน1วันเพื่อได้หนังสือ1เล่มนี่มันแพงมหาศาลเนาะ หนังสือนี่มันค่าแรง1วันใช่ไหม ใช่ป่ะค่าแรง1วันนะมันแพงมหาศาลมากน้ำต้องจ่ายไฟต้องจ่ายรถต้องผ่อนบ้านต้องเช่านะครับภาระมันเยอะมากค่าหนังสือมันแพงมากดังนั้นก็ ผมคิดว่าทาง ก้าวไกลนะครับก็ให้ความสำคัญการอ่านมาตลอดเวลาเราพรรคการเมืองที่ เคยไปดันหรือเนี่ยจะเห็น การเมืองในประเทศใดไหนออกไปเปิดบูธในสัปดาห์หนังสืออะไรแบบนี้เนาะเราก็ไปเปิดบูธในสัปดาห์หนังสืออยากจะสนับสนุนให้คนอ่านนะครับในระหว่างที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่ได้เอาแนวทางที่ไปประยุกต์ใช้ไปเยี่ยมชมห้องสมุดออนไลน์ของเราได้ก่อนเผื่อมี หนังสือที่ชอบทุกท่านด้วยนะครับลองไปใช้บริการดูนะครับแค่เข้าไปเว็บไซต์คณะก้าวหน้าก็จะมีโครงการอ่านเปลี่ยนโลกดูก็จะมีหนังสือแต่ปรัชญาหนังสือนิยายหนังสือประวัติศาสตร์เศรษฐกิจหนังสือการบ้านการเมืองแล้วก็มีหนังสือเล่มหนึ่งดีมากนะครับชื่อคิดไปข้างหน้านะครับหนังสือเล่มนี้ดีมากเลยผู้เขียนก็ชื่อธนาธรนะ ลองไปอ่านดูนะครับ นะ
ครับตัวแทนจากนิสิตมวสเนาะที่ ชอบในการทำหนังนะครับ อยากจะถามว่าพอจะมีโอกาสไหมครับ ที่จะทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ จะมี co-working space หรือว่าจะมีธุรกิจการทำหนังสั้นรับถ่ายภาพ ไม่ทราบว่าอยากจะรู้ว่า มีแนวทางการพัฒนามีแนวทางการผลักดันเรื่องนี้ไหมครับเอกครับ
อีกอันหนึ่งเรื่องทำหนังนะครับ ถ้านึกอะไรไม่ออกนะครับ เหมือนเดิมครับ เข้าไปเว็บไซต์คณะก้าวหน้า มีกองทุนสนับสนุนกิจกรรมความคิดสร้างสรรค์ของเยาวชนอยู่กองทุนหนึ่งนะครับ ซึ่งดูแลโดยปิยบุตรแสงกนกกุล เราเรียกกองทุนนี้ว่ากองทุนคณะก้าวหน้า กองทุนอะไรนะครับ Progressive Fund นะครับ กองทุนก้าวหน้า ซึ่งจะให้เยาวชนทั่วประเทศส่งโครงการมาพิชกัน ใครที่โครงการที่ สร้างสรรค์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริม ศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมแนวคิดสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย สามารถเขียนโครงการไปขอที่นี่ได้ไม่ใหญ่นะครับ แต่มีคนทำหนังเคยเขียนมาขอโครงการแล้วได้ไปแล้วหลายเรื่องนะครับ ปีหนึ่งมีอยู่ประมาณ 20 ทุนมั้งนะครับ ทุนหนึ่งก็ประมาณ 20,000 บาท ถ้าผมจำไม่ผิด ถ้านึกอะไรไม่ออกลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของคณะก้าวหน้านะครับ อาจจะพอช่วยได้บ้าง มันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เราอย่างน้อยที่สุดนะครับ ได้ฝึกทักษะได้เดินใกล้ความฝันของเราเข้าไปอีกก้าวหนึ่ง